โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจับเวลานะคะ ห้า นาทีนะว่าแบบแต่งเสร็จเร็วจริงๆหรือเปล่านะคะ ในเวลา ห้า นาทีเนาะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะลงรองพื้นนะคะ รองพื้นที่ใช้เป็นรองพื้น อุ้ย ชื่อหายแล้ว อันนี้คือรองพื้นบูเต้นะที่ใช้นะคะ เดี๋ยวมาลงรองพื้นกันนะคะ ก็คือไม่ต้องลงเยอะมากค่ะ เพราะว่าเราก็ลงแค่แบบบางจุด คือยุ้ยจะเอารองพื้นมา warm warm แบบนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกลางนี่ สิว ใต้ตา เป็นคนที่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ คือมีนะคะ แต่ว่าขี้เกียจใช้อะ เพราะว่าเรา เราต้องแต่งเร็วๆใช่ปะ เราก็ทาไปเลย คือไม่ได้เน้นว่าถูกวิธีอะไรหรอกนะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละ ทารองพื้นก็ไม่ได้ทาทั้งหน้าด้วย ทาแค่ตรงที่มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีจุดด่างดำอะไรเงี้ย อืม อ่า คลิปนี้ไม่ได้แบบว่าเป็นการสอนแต่งหน้าแบบถูกวิธีนะคะ แต่เน้นเร็วนะคะ เน้นแบบ คือปกติก็แต่งหน้าแบบนี้อยู่แล้วแหละ แต่งหน้าแบบเร็วอะค่ะ อืม ดูสิ ใส่เพิ่ม อ่ะ กี่นาทีแล้ว หนึ่งนาที โอ้โห ลงรองพื้นไปแล้ว หนึ่งนาทีอะทุกคน มันจะ โอ้ยตื่นเต้น พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วแค่นี้แหละ อืมอืม โอเค ทีนี้นะคะ ก็จะใช้แป้งนะคะ อันนี้ก็แป้งบูเต้นะ เป็นสาวกบูเต้มาก คือจะใช้อันนี้ค่ะ ใช้แปรงแบบนี้ แล้วก็ เน้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเร็ว ใช้แปรงอะเร็ว แล้วก็มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าการใช้ ใช้พับแบบนี้นะ ใช้พับก็ ก็ใช้บ้างถ้าเกิดแบบต้องการแบบการปกปิดมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้แปรงเร็วดีอะ เร็วเห็นปะ แป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็ทีนี้ก็จะมาเขียนคิ้ว การเขียนคิ้วของ อุ้ยสอง ทุกคนมันสองนาทีแล้วอะ เขียนคิ้วก็ ก็เหมือนเป็นการระบายคิ้วนะคะ โอ้ยแล้วไม่ ไม่ได้ดูกระจกด้วยอะ ดูจาก อ่ะ อ่ะ ไม่มีเวลาดู ไปแบบเร็วๆนะคะ ดูจากกล้องนี่แหละ ใช้กล้องเป็นกระจก อันนี้ถ่ายจาก iPad นะคะ กล้องหน้า iPad อาจจะ อุ๊ย ตาย ตาย อะไรเนี่ย มันเร็วมากอะ ภายในห้านาที อุ๊ย คิ้วฉัน อุ๊ย เสียเวลากับคิ้วอะ คือมันไม่มีกระจกอะ อุ๊ย สองนาทีแล้วเหรอ ตายแล้ว เอาแล้ว คิ้วคืออะไรนะ มงกุฎของหน้าใช่ปะ ได้ไหมคือเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่ต้องเขียน เขียนเข้มนะ เขียนแบบว่าให้มันดูแบบเนี้ยประมาณเนี้ยพอจบ อ่ะ <laughs> ใช้แบบว่าจนขนาดนี้เลย อันนี้เป็น อันนี้เป็นบัตรออนนะคะ ของ ของบูเต้ นี่นี่ ใช้แบบว่าใช้จริงนะ นี่แหละคน อืมอืม แดงๆไปนะคะ ก็คือปัดตรงโหนกแก้มตรงเนี้ย คือ คือเหมือนแต่งหน้าตัวเองก็จะรู้เนาะว่า จะปัดประมาณไหนอะ ถ้าแต่งให้คนอื่นก็จะ อาจจะปัดให้เขาเป็นตูดลิงก็ได้ โอเคประมาณนี้นะคะ จากนั้น อุ๊ย อุ๊ย ลิป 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 ลิปอยู่ไหน อุ๊ย ลิปสติก <laughs> อ่ะ ทาลิปอันนี้ก็แล้วกัน ปกติมันจะมีลิป อ๋อ นี่ไง ลิป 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 ใช้ลิปตัวนี้นะ นี่ อันนี้น้อง น้องที่รู้จักให้มานะคะ น้องตาชอบสี สีมันจะดูน่ารักดี เนี่ย สีส้มๆอะไรเงี้ยเนาะ ทาลิป เหมือนไม่ต้องตั้งใจทามากอะ เดี๋ยวมันจะ ถ้า คือ คือเป็นคนที่ทาลิปแบบชัดๆไม่ได้อะ มันจะดูแบบ ปากใหญ่มั้ง เอา เอา เอาเลย เลยก็เช็ดเช็ดออก ไม่เป็นไร หาทิชชู่ เฮ้ย สี่นาทีแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ ไม่ยัง อือหือ อะไรอีกอ่ะ <laughs> อ่ะ ก็ใช้ที่เขียนตานี่แหละ นี่ต่อ อุ๊ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อันนี้เลยอ่ะ เอาเป็นว่า อาจจะเลยห้านาทีเนาะ ยังไม่ได้เขียนนี่เลย ปกติก็ใช้มัน ทุกคนรอดไหมเนี่ย อ่ะ ทีนี้ก็ ดัดขนตา ดัดขนตานะคะ อันนี้ของอะไรก็ไม่รู้ ดัดขนตา ไปแล้วเวลาฉัน นี่เลย ประมาณนี้เลย แต่งหน้าประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไร แค่นี้จบแล้ว นี่คือเป็นลุคแบบเอ้ย ลุคแต่งหน้าอาจจะ ปกติก็ไม่ค่อยได้เฉดหรอก แต่ว่า ก็ shading นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ shading นิดนึง ปิด ปิดเหนือปิด กราม อืม แต่งหน้าเร็วมาก โอเค จบ แค่นี้ก็ อันนี้คือแต่งหน้าไปทำงานปกตินะคะ ก็จะแต่งประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ใช้เวลาไปกี่นาที หกนาทีนะคะ หกนาที หกนาทีห้าสิบเจ็ดนาที ก็ประมาณ อ่า หกนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที อ่ะ ประมาณเจ็ดนาทีก็ได้ ประมาณเจ็ดนาทีนะ แต่งหน้าประมาณเจ็ดนาที ปกติก็จะแต่งประมาณนี้แหละค่ะ บางวันถ้ารีบมากก็ไม่ได้ คืออะไรอะไม่ได้ปัดขนตานะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือลุคแบบ แต่งหน้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มัดผม แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมาก แค่ แค่แบบว่าเหมือนให้หน้าเราไม่ซีด แล้วก็มี มีสีอะไรประมาณเนี้ย เหมือนหน้ามี มี มีสีสันนิดนึงอ่ะ ไม่ได้ดูซีด เดี๋ยวคนอื่นเห็นเขาจะตกใจเนาะ ก็แต่งประมาณนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่าทั่วไปเลยค่ะ ไม่ ไม่ได้แบบว่าเน้นความถูกต้องนะ เนี่ยคิ้วอาจจะแบบ ที่จริงอาจจะต้องเขียนคิ้วอีกนิดนึงอะไรเงี้ย อืม ก็ได้ประมาณนี้นะคะ รอดหรือเปล่านะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้แบบไปเร็วมากนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ดู อ่า ฝากกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย